มวลเฉื่อยและมวลโน้มถ่วง inertial mass and gravitational mass ก็อันเนี้ยมันจะนิยามมาจากสมการที่ไม่เหมือนกันทำให้มันมีทั้งมวลเฉื่อยและก็มวลโน้มถ่วง เอามวลเฉื่อยก่อน มวลเฉื่อยก็เป็น m ห้อย i ก็คือว่าเป็นการวัดการต่อต้านการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งโดยแรง อันนี้ก็คือ mi ซึ่ง mi เนี่ยมันมาจาก F เท่ากับ ma ก็คือมาจากกฎของนิวตันนั่นเอง กฎข้อที่ 2 ของนิวตันก็คือ F เท่ากับ ma อันนี้เขียนแบบไม่มีเวกเตอร์ เห็นเฉพาะขนาดส่วน mg เนี่ยก็เป็นการวัดความเข้มของความปฏิกิริยาความโน้มถ่วงระหว่างวัตถุหนึ่งกับอีกวัตถุหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าก็อย่างเช่นเรากับโลกอย่างเงี้ย mg ก็เป็นตัวเรา ส่วน m ของโลกนี่ก็คือ m ใหญ่อะไรประมาณนี้ ซึ่งจาก mi เนี่ยมันเป็นการวัดการต่อต้านการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งของวัตถุ มันก็คือมาจากกฎข้อที่ 2 ของนิวตันคือ F เท่ากับ ma นั้นเราเปลี่ยน m เนี่ยเป็น mi นั้น mi เฉยๆเนี่ยมันก็เท่ากับ F ส่วน a อันนี้ให้เป็นสมการที่ 1 ซึ่งเช่นอย่างในอวกาศเนี่ยมันมี microgravity หรือว่าสมมติว่าคิดให้ว่ามันน้อยมากจนไม่มีก็ได้ นั้นเราจะวัดมวลบนยานอวกาศได้อย่างไร เพราะว่ามันไม่มีความโน้มถ่วง ซึ่งเขาก็จะใช้สมการ F เท่ากับ ma เนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าเราทราบแรงทราบความเร่ง เราก็จะสามารถหา mi ได้ โอเค อันนี้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือ mg ก็คือ gravitational mass อันนี้ก็มันมาจากกฎความโน้มถ่วงสากลของนิวตัน ซึ่งมันก็คือ F เท่ากับ gm 1 m2 ส่วน r square ซึ่งมันมี m1 เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น mg ส่วน m2 เนี่ยที่เราพูดถึงก็คืออย่างเช่นเรากับโลกอย่างเงี้ย m2 ก็เป็นมวลขนาดใหญ่ก็เป็น m ใหญ่ก็เป็นโลก นั้นถ้า mg อย่างเดียวเนี่ยมันก็คือ fr square ส่วนด้วย gm เราให้เป็นสมการที่ 2 แล้วก็ if and only if ก็คือถ้า m1 เท่ากับ mi เท่ากับ mg เนี่ยก็คือ m initial mass เนี่ยเท่ากับ m gravitational เนี่ย mass เนี่ย มันเท่ากันแล้วเราก็สามารถจับสมการ 1 กับสมการ 2 มา เทียบกันได้เลย นั้น มันก็จะกลายเป็น F ส่วน A เท่ากับ F R square ส่วน GM ซึ่งเห็นว่ามี F ทั้งสองข้างของสมการนั้นเราก็ตัดกันไปได้ cancel out กันไปได้ แล้วย้าย A ขึ้นมาข้างบนมันก็จะกลายเป็น A เท่ากับ G แล้วก็ M ใหญ่ส่วน R square โอเค ซึ่ง อย่างนี้เป็นกรณีที่ MI เท่ากับ mg แต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนี่เพราะมันมาจากสมการ กันใช่ไหม เพราะว่ามันมาอีกอันนึงมันมาจากกฎข้อที่ 2 ของนิวตัน อีกอันนึงมันมาจาก กฎความโน้มถ่วงสากลของนิวตัน มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันได้นี่แต่เขาทดลองแล้วเขาก็พบว่ามันเท่ากัน ซึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นรากฐาน ไปสู่ทฤษฎีสัมพัทธภาพ ทั่วไปของไอน์สไตน์ซึ่ง สิ่งที่เรียกว่านั้นก็เราเรียกว่า equivalent principle โอเค ซึ่ง equivalent principle เนี่ย มันเป็นสมมติฐานที่บอกว่า เราจะเห็นความเท่ากันของ MI แล้วก็ mg เพราะว่ามัน equivalent กัน อันนี้คือหลักการ equivalent จำไม่ได้ว่าภาษาไทย equivalent จะใช้คำว่าอะไร เดี๋ยวใช้อันนี้ไปก่อนก็ได้ ซึ่งถ้าเรามาดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่า อันนึงเนี่ยเป็น เอาอันขวากันก็ได้ อันขวาเนี่ยคือมันมี m ใหญ่กับ m เล็ก m ใหญ่ก็คือโลก m เล็กก็คือเราทิ้งลูกบอลไป เห็นว่าถ้าเราทิ้งลูกบอลจากมือไปเนี่ย มันก็จะ โดนความโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงดูดไป มันก็จะ ลงไปแบบนี้ อีกกรณีหนึ่งเนี่ยไม่มี gravitation ไม่มีความโน้มถ่วง แต่ว่ายานอวกาศเนี่ย เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ก็จะเห็นว่า อันนี้ไม่ใช่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่นะ แต่ว่าเคลื่อนที่ด้วย ความเร่ง นั้นก็เห็นว่าถ้าเรา ปล่อยลูกบอลจากมือไปเนี่ย มันก็จะ ตกลงไปเหมือนกัน ตกลงไปที่พื้นเหมือนกัน ฉะนั้นเราไม่สามารถบอกได้เลยว่า ถ้าเราอยู่ข้างในยานอวกาศเนี่ย เราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วง หรือเกิดขึ้นจากความเร่งของยานอวกาศ นั้นอันเนี้ยก็แสดงให้เห็นถึง equivalence principle ซึ่งจะเป็นรากฐานของทฤษฎีสัมพัทธภาพของทั่วไปของไอน์สไตน์โอเคงั้นทีนี้เราก็จะรู้จัก 2 อันแล้ว จะเห็นว่าสองสมการที่กฎข้อที่ 2 ของนิวตันแล้วก็กฎความโน้มถ่วงสากลของนิวตันเนี่ยเป็นสมการที่เราคุ้นเคย แต่ว่ามันให้ m มาคนละแบบกัน นั้นเราก็จะเข้าใจเรื่องของมวลเฉื่อยและก็มวลโน้มถ่วงคร่าวๆแล้วครับผม